อืมตะไบตุ่ม สิวตะไบสิว รูปรูปคำคลำ เฮ้ยมีมีเลขมีเลขโอ้โหขูดหวย
ต้องลูบคลำไปเรื่อยๆเชี่ย
ขูดหวยหวยขึ้น มีหวยก็ไม่บอก
หรอหมดแล้วเหรอ
มีห้าเก้าสอง
หมดแล้ว
แกรกแกรกโหลดอยู่อ้าวโอ้โหคุณ
อุ๊ยอืม
ฮัลโหลมาดามชุดเป็นแบบ กุลสตรีเมืองอิตาลีอย่าโชว์กระโปรงสิ
อ้าว
กระโปรงเปิด
เฮ้ยฉันไม่เห็นตัวเอง
ใช่ฉันก็ไม่เห็นขาไม่มี
ไม่มีขาว่ะ
ฉันเป็นฮัลโหล yes
อะโหลโอลาอะลีอะลูอิลีอู อุ๊ย
Italiano อุ้ยแม่งเก๋ อะไรไม่รู้เป็นแบบน่าจะไปดูตัวเลขนั่นแหละเป็นไม้สเกลนะ
อืม
ชมเที่ยวเที่ยวชมแมป
ไม่เกี่ยว
อย่างเพลิดเพลิน
ดูก่อนมีอะไรเล่นได้บ้าง
มีการผสมสี มีรูปม้า รูปม้า
อุ๊ยอันนี้เปิดมาคืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
เปิดได้ด้วย
อืมหุบหุบอ้าอ้า
อุ๊ยฉันเห็นตัวเองในกระจกเรามีภาพตัวเองในกระจก
เฮ้ยฉันก็เห็น
โคตรดี Architecture of Florence ว่ะ
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยมีแบบไอเนี้ยใส่ไว้ในนี้อ่ะ
อะไร อะไรอะ โอ้ เอ๊ะมันขยับไม่ได้เราต้องอ๋อมันเลื่อนได้
เลื่อนแล้วไง ให้เรียงเหรอ่ะเรียงเรียงเลขเหรอ่ะ
อ๋อก็ เออแต่มันก็แค่เลื่อนได้แต่ว่าเดี๋ยวดูว่า ว่าต้องเรียงยังไง
อันนี้ของปีเอโร อุ้ยอะไรอ่ะ ไม้ไม้ทาทาสีของปีเอโร
มีเกียร์ เกียร์เอามาใส่อะไร ใส่อะไรไม่รู้
ช่างน่ามหัศจรรย์ยิ่ง
อุ้ยนี่ไงอันนี้ใช่ปะเนี่ย Vehicle Design ให้เอาเกียร์มาใส่ คือมันต้องมีข้อสองอะคือฉันเจอเกียร์อันหนึ่ง เอาไปไว้ไหนดีไว้ในอันนี้
บิทูเวียสแมน
ไว้
อุ้ยมีรหัสอะไรบางอย่างบอกด้วย
ไว้ตรงนี้ What the fuck
อนาโตมี มีเกียร์ มีเกียร์มีเกียร์ลงอยู่บน้โต๊ะอยู่นี่
นี่อะไรก็ไม่รู
วางไว้
ใช่มีเกียร์บนโต๊ะ
เยอะเหมือนกันนะ นี่ก็มีปุ่มลับ อุ๊ย งอกออกมาแล้ว มีเกียร์อีกหนึ่ง
อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
อุ๊ย อันนี้หมุนได้ อ๋อ สาม ห้า สอง ห้า
โอ้โห ล่ายาว
โอ้โฮ เหี้ยอะไรเนี่ย
หนังสือ
คือฉันมีกระดาษ
Architecture Today
ฉันแม่งมีกระดาษเต็มเลย
เต็มกระเป๋าก็บอกเลย อุ้ย มีของเล่นเยอะจริงเว้ย ไหนดูซิ เรามาเริ่มไขปริศนากันสักที ชิ้นแรกคือ อะไรกันครับเนี่ย หมายถึงเครื่องนี้หรือเปล่า
เออ คือเครื่องอันนี้
มันบอกเลยว่าแบบให้หมุนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ มันที่มาที่ไปมาจากไหนก่อน มันมีเลขใช่ไหมล่ะ
มันมีเลข มันคือ แปด ห้า อะไรสักอย่าง
อ๋อมีกระจกให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวเรามองไม่เห็น
ใช่
ข้างๆนี้คือเลขอะไร สอง สาม มันมีแปด ห้า แล้วก็ห้า
อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เธอ เราแค่ไม่เจอนี่
อ่า คือตรงนี้เลย ก็คือหมุนไปดูตามลำดับเลขนี้หรือเปล่า
เอ๊ยเรา
แล้วก็รหัสคือรหัสเครื่องนี้
เออหมุนตามลำดับ
อ่า ไอ้ตู้นี้คืออยู่นี่
เออ แปด ห้า ห้า แล้วก็อะไรอะ
มีแปด ห้า ห้า แล้วก็สองป่ะ
สอง แปด ห้า ห้า
อันสุดท้ายคืออะไร
เอ๊ย ไม่ใช่ เดี๋ยว ๆ เอาใหม่ ๆ แปด ห้า สอง
ห้า
ห้า สาม
เออ แปด ห้า สอง
ห้า สาม
อะไรขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
เป็นเป็นอะไร อุ๊ย เชี่ยกูลุกขึ้นมาดิ เป็นปืน
อุ๊ย ยิงได้ด้วย
ปืนยิงกระสุน อ๋อ อันนี้ก็ขึ้นมาจังเลย เอาไปวางไว้ไหนดี
แล้วถ้าฉันยิงไปเรื่อยมันจะได้อะไร
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่ได้อะไร
อ๋อ บังนี้เหรอ
โอ
เออ
้
ยิงสิ
ถือไว้
มันต้องดูก่อนว่ามันยิงอะไร อันนี้มันรัวไปมองไม่เห็น
อ๋อ มันคืออันนี้เว้ย เธอ มันคืออันนี้
ลำดับใช่ไหม
เออ แล้วอะไรอีก
มันต้องลำดับไหม ไม่ต้องเนาะ อาจจะต้องดูแค่เป้ามัน
ดูแค่เป้ามัน
เป็นอัน ถ้านับ สองซ้ายสุด
เดี๋ยวนะ
สองกลางสุด หมดยังอะ
น่าจะหมดแล้ว
เป็นอันที่หนึ่งสามห้าหก
หนึ่งสามห้าหก
แปดแล้วก็เก้า
แปดแล้วก็เก้า
เก้า น่าไหนอะไรงอกมาจานบินนี่เหรอ
อ่า Fighting Vehicle Model เอ้ย Fighting Vehicle Model เหมือนในโน้ตสักแผ่นเลย
อืมเหมือนคุ้นๆเคยเห็น
ในเกะเนี่ยอ๋อนี่ไง Fighting Vehicle Model เพื่อนนี้แผ่นนี้
อ๋อมีเฟืองสินะไหนเปิดกระปุกมาสิ
เออแล้วก็เอาเฟืองมาใส่
มีอะไรไหม ในนี้มันเปิดตัวมันเอง อ๋อมันแค่ชักลูกชักหัวปืนออกมา
เหรอแล้วอีกด้านหนึ่งมีอะไรอ่ะกลับด้านได้ไหม
แต่มีสัญลักษณ์อันนี้บอกตำแหน่งว่าให้อยู่หัวอยู่ตรงนี้ กลับด้านแม่งไม่มีอะไรน่าจะมีอะไรอยู่ในลูกเนี่ย
อ๋อมันคือโน้ตโน้ตอันนั้นน่ะเนี่ยบนเกะอะ
เอ๊ะอ๋อมันให้ดึงลูกปืนออกมาเป็นแบบ อันทิศ ทิศล่างล่างซ้ายบนซ้าย เฉียงขวาแล้วก็ขวา ไหนลองสิ ล่างซ้าย บนซ้าย อ่านี่ไงงอกมาละ อยู่ในมือฉัน มันเป็นเฟือง สีทอง มันก็มีปุ่ม ปุ่มที่กดเหมือนทำ activate มัน ตอนนี้ฉันต้องเอาเฟืองใส่
อ๋อเธอต้องเอาเฟืองเข้าไปใส่
ไหนมีเฟืองสีทอง
แล้วต้องมีเฟืองกี่อัน
นี่นะบนนี้นะ บนโต๊ะ
มันใช้สามอันปะ
นี่ก็จะมีขว
อีกขาดอีก
ฉันมีสองอันละตอนนี้อันนี้อีกอันหนึ่งอยู่ในนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
อันหนึ่ง อืม อ๋อเหรอ
ถ้าดูจากในคู่มือก็เฮ้ยมีสามอันว่ะ
เออใช่ป่ะ
เออ ในฉันกำลังจะประกอบ
เหรอ อืมเธอกำลังจะประกอบ
นี่ใส่เข้าไปมันต้องมีสี่อันสินะ
อืมมันต้องมีสี่อัน
เออขาดอีกอันหนึ่งจริง อาจจะอยู่ในเกะหรืออะไรไม่เอ่ย
อยู่ในเกส
มีใครลืมทิ้งไว้หรือเปล่า
ไอ้นี่แม่งใส่อะไรวะ
เหมือนมันมีเนี่ยที่มันอยู่กับพวกมันนะอยู่ตรงเนี้ย
โดนเพลทโอ้
แต่ไม่รู้ว่า
อุ๊ย
ไม่รู้ว่ามีอะไร
โอ้โหแล้วก็อะไรอีกไม่รู้เนี่ย
มันก็เป็นคอนเสิร์ตอีกอันหนึ่ง
อ๋อตำแหน่งว่าไหนหมดเร็วกว่าเหรอ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาใหม่
อืมต้องดูใหม่ ต้องลองชักขึ้นไปใหม่ อันที่สองหมดก่อนอันที่หนึ่ง
หนึ่งสอง
เฮ้ย สามห้ามันพร้อมกันเลย
อ๋อมันมีมันมีอ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่ามันพร้อมกันไงมันก็เลยมีสามสองอันใช่ปะ
อ่าฮะ อันที่สองใช่ไหม
หนึ่งอ่ะ
อันที่สองแล้วก็สามป่ะ ถูกไหม
เออใช่เดี๋ยวนะ
และสุดท้ายคือที่พร้อมกันคือ
อ่ะ
เย้ย มากความสามารถ นี่อุปอุปกรณ์แกะสลัก
เย้
ฉาบปูน
นี่ไงนี่นี่อุปกรณ์แกะสลักอันนี้
อุ๊ย
บป้ายนี้
ลุกลุก แต่เรายังไม่เจอเฟืองเลยจบจัด
อ๋อนี่นี่นี่ป้ายนี้ป้ายนี้
อันนี้น่าจะเอาไว้ใช้ทำทีหลัง แก แก แกมามาเจาะไหม
เออ ให้ทำสเกลเจอร์
เออ ใช้สองอันเลยมั้ง ใช้ซิวกับค้อนเลยมั้ง
มันมีแค่สองอันให้มาเหรอ
ใช่ มีอีกอันหนึ่งอยู่ที่ฉันอะแกลองใช้ไปก่อน
อ๋อ เดี๋ยวดูกัน
นั้นเอาไว้ขัด ที่ฉันถือมันเอาไปขัด
ใช้ค้อนแล้วก็สิ่วแล้วก็ค่อยขัดโอเค
ใช้ใช้สิวจิ้มลงไปปะ อืม เนี่ยมันบอก มันบอก ข้างบนนะ มีป้ายอยู่ ไม่ใช้สิว ตะไบเนอะ
อุ๊ยมันเป็น part part ว่ะแล้วค้อนไปไหนวะ
ค้อน ค้อนแกใช้หรือยังอะ ต้องต้องเคาะให้หมดก่อนปะ
อ๋อมันต้องใช้ เออใช่ใช่
อ่ะโป๊ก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 หมดยัง
โอเคหมดละแล้วก็ใช้สิ่ว
อืม ตะไบตุ่ม สิว ตะไบสิว อ่าหมดแล้วมั้งอืม
หมดแล้วไหม
รูปรูปคำคำ เฮ้ยมี
ต้องลูบคลำไปเรื่อยๆเชี่ย
มีเลขมีเลขโอ้โหขูดหวย ขูดหวย หวยขึ้น มีหวยก็ไม่บอก
หรอหมดแล้วเหรอ
มีห้าเก้าสอง
หมดแล้ว อันก็คือนี่เลย
รหัสข้างล่างเลย เก้า สอง เออ ไหนเก๊ะมีอะไร
นายได้อะไร
มีกุญแจ
กุญแจยัส
กุญแจไปใช้กับอะไร
โอ้ใส่บนโต๊ะ
กุญแจบนโต๊ะเหรอ
นี่โต๊ะ เนี่ยมันมีมุมอยู่
โอ้มีหลายที่ด้วย อันนี้อันแรกอยู่เลย อันแรกอยู่เลยจ้า
อ๋ออันนี้คือแต่งตัวเหรอ The Ideal Human
อะไรเหรอขอดูด้วยสิ
อันนี้นี่นี่นี่
ข้างล่างเหรอ
อือฮึ
อ๋อ เอาเลยเอาเลย
มาดูการแต่งตัวไม่เป็นไรอันนี้น่าจะต้องหาคำตอบก่อนตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะ
ไหนมีหินอะไรบอกไหมเอ่ย
ไม่มีเกียร์
เกียร์บอกว่าอยู่บนโต๊ะ ฝั่งนี้ว่ะ เนี่ยมาอยู่บนโต๊ะนี้ <laughs> ฉลาดมากหินนี่ไงฉันเดี๋ยวฉันประกอบ
อ๋อ
ประกอบอันนี้ก่อน
โอ้โถ
นี่นี่อันนี้
อุ๊ยฉันเจอโทเค็น ใช่อันนี้
นี่
ใช่อีกแล้วไง
activate ละ
แล้ว อุ๊ย
อ๋อมีกุญแจมาให้
โอ้
เป็นกุญแจเลย
กุญแจลอย
ปักตรงไหนปักอันนี้
อะไรอีกวะ เราต้อง
มันก็มีงานงานเอ่อ งานเพ้นท์ประติมากรรม
เนี่ย paint ประติมากรรมอ๋อนี่ไงกระดาษ
อะไรอะ กระดาษเต็มกางเกงเลย
The Blood Color Star Shine upon her soul The Heart อ๋อ
อ๋อก็บอกว่าแบบ สีดาวเป็นสีเลือดก็คือสีแดงสีหัวใจก็จะเป็นเหมือนกับสีมหาสมุทรเป็นสีทะเลสีฟ้า
ฮะ อ่าฮะ
โดย
The Flower ก็เป็นสี
flower
dirt สีดิน
สีน้ำตาล
แล้วก็ Moon Light Match the Grassy Meadow
อืมอาจจะเป็นสีเขียว
เออ
อ่าเราใช้แปรงระบายสีเนี่ยไม่
โอเค
ปากกาเอยกระดาษเต็มกางเกงใช่
อ๋อนี่ไงใช่ไหมนี่คือแปรง
เออแปรงฉันวางไว้บนโต๊ะอะ
แล้วแปรงทำอะไรได้อะ
น่าจะต้องไปชุบสีเอาสีมาใส่ก่อนไหมลองไหม
เนี่ยมันมีมันมีปุ่มด้วยว่ะเออ
เนี่ยมันมีขวดสีอยู่อะ
กดสีนะ
ต้องเทใส่ถาดไหมเนี่ย
อ๋อนี่ไง ได้ละ
อ่า
อ่า ก็เป็นสีฟ้าละ
สีฟ้าคือหัวใจ
ใช่ป่ะ สีฟ้าคือหัวใจ
ยืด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 
อุ๊ย
สีแดงเรามีสีแดงไหมปะปุกสีแดงฉันเหมือนเห็นคุ้นๆว่ะ อ๋ออยู่นี่ไง
เหมือนฉันเห็นสีเหลืองว่ะ
มีฉันวางไว้บนโต๊ะแล้ว
อ๋อนั่นสีแดง
มันมีสีเหลืองด้วยเหรอ
ใช่ป่ะเอ้ยมันไม่มี
หมายถึงว่าหมายถึงมีให้ทาคือมีอะมี
อ๋อ อ๋อ อุ๊ยมันเป็นหลักการการผสมสีด้วยว่ะ
อืมถ้าจะเอาสีอะไรอ๋อเราต้องมีเราต้องผสมสี เอาสีเขียวผส้มตามหลักแม่สีปกติ
โอ หลักแม่สีนะทั่วไป
ตอนนี้ตอนนี้คือเราต้องมีสีน้ำเงินนะ
เรามีสีน้ำเงินแล้วตอนเนี้ย
เหรอไหนไหน ก็คือเราคือ
ก็สีน้ำเงินอยู่กับฉันนี่ไง
อ่าฮะทาไปแล้ว คือตอนนี้คือจะผสมยังไง
เดี๋ยวนะสี อ๋อผสมตะกี้ฉันลองแล้ว แม่งคืองี้เว้ยเดี๋ยวทำให้ดู
อือฮึ
เนี่ยเธอดูนะ ปักสีแดงอยู่ใช่ป่ะ
อ๋อแล้วก็กดกดเอกล
อันนี้คือ reset ได้เว้ย
อีหมุนหมุนนะนะ
แต่อันนี้ก็คืออัปเดตสีแล้วฉันก็ลากสีน้ำเงินมาใส่แล้วฉันก็กด
อ่าสีม่วงแต่เรามีไหมไม่มี
นี่สีม่วง คือเราไม่มีสีม่วงแต่ว่า
หมายถึงว่าเราไม่ต้องระบายสีม่วงเรามีสีเขียวกับ สีดินอ่ะสีดินสีม่วงอ่ะ
เอ่อ
สี dirt
flower have turned to dirt dirt นี่มันส้มปะวะ
เออ
หรือมันเขียวอะ ส้ม
อาจจะส้มแหละเท่าที่เข้าใจส้มแบบ dirt แบบสีอิฐหรืออะไรลองระบาย สีเขียวไปก่อนแล้วกันไป
โดดโดด แอบงง
แล้วนี่ไงสีน้ำตาลอ่ะสีน้ำตาลคือผสมทุกสีเปล่า
flower สี dirt
เออนี่ไงน้ำตาลแล้วเรา
อืม grassy เมียดาว
นี่ไง เรียบร้อยโอ้ยโมนา โมนาลาซี่ ตาตาเขเหมือนกันนะเราเนี่ย แล้วให้ใส่รหัส
เป็น หัวใจ
เป็น โอ้ต้องดูโพยเดิมปะเนี่ย เอ๊ะมันจะเป็นตัวเลขได้ยังไงนะ หรือว่านับในรูปเอารูปก็เป็นหินอ่าใช่จริง
เออว่ะ
ในรูปโมนาลิซา
อ๋อ
ก็คือหัวใจก็มีเพียงหนึ่งหรือเปล่า เพราะเป็นหัวใจหนึ่งของคน
เออ
ดอกไม้มีสามดอกไหม
ดอกไม้มีสามดอก
อืม
พระจันทร์มีหนึ่งอัน แล้วก็ดาวมีหกอัน
ดาวนี่รวมพระจันทร์ไหม
ไม่รวมมันแยกกันพระจันทร์หนึ่งอัน
ดอกไม้มีสามใช่ไหมเดี๋ยวลองใส่รหัสไปก่อน
อ่ะฮะ
แล้วก็พระจันทร์มีหนึ่งดาวมีเท่าไหร่นะ
พระจันทร์มีหนึ่ง หก
ไม่ใช่
งั้นก็สาม
ดอกไม้มีสาม อ๋อหัวใจคือสร้อยเลยเฮียเราแม่งมองไปไกลเกิน
อ๋อ
ลึกซึ้งถึงแก่นเกิน
ลึกซึ้ง
อ่าอ่าได้กุญแจ
อ่า
ดอกที่สามละ
กุญแจ
อันสุดท้าย น่าจะเป็นเกี่ยวกับสเกลหรือเปล่า
อืมมันมีกระดาษข้างๆวะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีเลย
น่าจะต้องมีกระดาษ บอกใบ้อะไรสักอย่าง เมื่อกี้มีผู้หญิงแต่งตัวเราเราจัดการไปยัง
ยังฉันว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอันนั้นนะ
Ideal Human
Ideal Human
กดหินซะหน่อย
เราทำไปไกลแล้ว
มีกระดาษ มีกระดาษใบ บนชั้นไหน ชั้นบนตู้อ่ะ มันหายไปแล้วนะสิ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย Vitruvian Man เนี่ยมันมีตัวเลขเนี่ยที่มันอ่านอ่านได้ชัดเจน
เหรอ
Ideal Human นี่ไงเกี่ยวกับชื่อเดียวกันกับตู้เลย
อ๋อ
คืออะไรวะขึ้นลงสิบห้าซ้ายขวายี่สิบห้า แต่ว่าขึ้นลงสิบห้าซ้ายขวายี่สิบห้านี่คืออะไร
ขึ้นลง สิบห้า ซ้ายขวา ยี่สิบห้า เหรอ?
อ๋อมันต้องดูที่นี้ใช่ไหมดูที่นี้
เออ
ดูที่สเกล
สมมุติขึ้นลง สิบห้า ซ้ายขวายี่สิบห้า
ดูว่าเป็นใคร
ก็คือหัวอันนี้ งี้เปล่า?
เออน่าจะใช่
แล้ว อ่า ผู้หญิงแบบผมถักเปีย สอง ข้าง แล้วอะไรอีก
แล้วก็ลำตัวเป็น สิบสามจุดห้า เป็นแบบขึ้นขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาลากไปที่ สิบห้า
สิบห้า สิบสามจุดห้า งั้นก็เป็นเสื้อสีแดง
อ่าเสื้อสีแดงและท่อนล่างเป็นเลื่อนเลื่อนซ้ายขวาที่ สองจุดห้า
อะฮะ
แล้วก็ขึ้นลงอยู่ที่ห้าเป็น
เพราะงั้นก็เป็นรองเท้าอัศวิน
รองเท้าบูทเกาะเหล็ก
รองเท้าเกราะ
อ่าอันบนเป็นอะไรผม สีถักเปียสีทอง
ผมถักเปียอันนั้นเลย
ชุดแดง
ชุดแดง
แล้วก็รองเท้าอัศวิน
เออ
ใช่ชุดแดงนี้ปะเนี่ยชุดแดงนี้เปล่า
เออ อันนี้มั้ง อันนี้มั้งเออ
เย้ เรียบร้อย
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
ไหนอะไรงอกออกมา ปราสาท
อุ๊ย
ซันโตสปิริโต บู เลนิเซนชี
What the
วิเป็นแผ่นป้ายวะ เราต้องไปแปะใครอะ
มันเอาออก แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเฉย ๆ อะ
เชี่ยกูจะรู้ได้ไงวะ ต้องมีอะไรอีกแน่อีกไหมเนี่ย หมดแล้วป่ะเนี่ย
หมดแล้ว มันมีอะไรใบ้กูได้อีก
เออบอกใบบอกว่ามีมี
Santo Spirito
บอกใบบอกว่ามีกระดาษที่เกี่ยวกับชื่อเกี่ยวกับใบอยู่แต่ก็ย้ายตำแหน่งไปแล้วอีกตามเคย ก็คือ
อ๋อนี่ ๆ ๆ เจอแล้ว
ไหน
<laughs> มันคือแผ่นแรกเลย นี่ ๆ มันมีชื่ออะไรพวกนี้อยู่อะ
ข้างหลังอ่ะมีไหม
ไม่ ๆนี่เลย
ไม่มี
มันคืออันนี้เลย Palazzo Uffizi แล้วก็ แม มา Magistrates เออ
ในชื่อแรกมีไหมไอซาเดเลเซนตามาเรียเดลอะไรเนี่ย
Fratelli di Santa มี มีดิ ไม่มีอ่ะ
ซันตาโปลิสโต
ใช่บอกว่าวะอ๋อ แต่ปาลาโซเวกซิโอเนี่ยมี
เราจะทำอะไรกับมันได้เราแค่เอาป้ายออกมาแล้วก็แปะกลับเข้าไปเลย
อ๋อ คือ
บอกว่าไอ้พาลาโซยูซี่เนี่ยอาศัยอยู่ที่เมจิส เมจิสเทสที่อะไรเนี่ย Entrance and is famous for three arc หมายถึงตำแหน่งมั้ง
เออตำแหน่งด้านของมัน
The Magistrates อยู่ไอไอปาไอพาลาโซอยู่ตรงทางเข้า
ทำไปทีละอันก็ได้
เหรอที่มีสาม ซุ้ม
สามอาร์ค
สามอาร์คอยู่ที่สิบหก
เออ
เซนจูรี่ชื่ออะไรนะ
ปาลาโซ
อะไรปูลูซี่นะ
ปาลาโซยูฟิซี
อ่าอยู่นี่ปลายนี้อยู่ที่สามอาร์คคือตรงนี้
สามอาร์ค
กับใครอ่ะมีกับใครไหม และไอปาลาโซ เว็กซิโอนี้มัน the most notably อะไรเนี่ย
The highest building
เวซิโอนี้อาศัยอยู่ที่ highest building ชั้น Florence ที่อยู่เหนือ
นี่ไงถ้างั้นก็เป็นด้านนี้
Palacio Palacio Vecchio
เออ
เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะเฮียกูปวดตับกับชื่อมันสัสๆอะ
เอา ปาลาโซเวกชิโอ
เออถูกแล้วแล้วก็ไอซันโตสปิริโตนี้ อยู่ที่
Three Nave Basilica Decorate Large Round Window
บาซิลิกา อืมด้านข้างเป็นเป็น
Large Round Window
บาซิลิกาอยู่ไหนวะตรงที่มีช่องหน้าต่างกลมใหญ่ Holy Spirit อยู่ในนั้นก็คืออันนี้ไหมเออเนี่ยช่องหน้าต่างกลมใหญ่อันนี้ถูกแน่นอนอันบน งั้นต่อไปหนังสือเล่มนี้บอกว่า
โอเค อืม
แอนโตนิโอแมกนิตี้นี้มีแผ่นป้ายชื่อนี้ไหม
อันโตนิโอมาเนตตี้เหรอ มี
เกิดอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยเป็นขายเอ่อผ้าไหมทำงาน และอาศัยอยู่ที่ Most his life in Florence ไม่ได้บอกไว้อะไร
ฟลอเรนซ์ อุ้ยถ้าบอกว่าฟลอเรนซ์อะมันก็น่าจะเป็นปาลาโซเวกซิโอเพราะว่าเขาพูดถึงฟลอเรนซ์ หรือเปล่าฉันเดาเพราะว่าในแผ่นแรกตะเกียมันมีแค่ปาลาโซเวกซิโอบ้าที่พูดถึงฟลอเรนซ์ หมายถึงแบบใช้คำว่าฟลอเรนซ์อะ
เออ เออเชื่อมกันด้วยคำว่า Florence อ่ะตามนั้นไปก่อนแล้วกัน มันจะเชื่อมกันแค่คำ
เออถ้าเชื่อมกันแค่คำนะ
เออไอ้ที่เราจะคิดมาก ส่วนอันโตนอันโนโฟร
ดีแคมบิโอ
เกิดอยู่ในทัสคานีและครอบครัวที่มีชื่อเสียงพาสกิโอ มีมีความเชื่อมโยงกับพลาโซ เวกซิโอและ และ ฟลอเรนซ์ซิทาเดล
คาทีดรัล
แต่โชค แต่โชคร้ายอย่างนั้นก็คือว่าเขาได้ตายก่อนที่จะเสร็จ
ก่อนที่จะสร้างอาสนวิหารนี้เสร็จ
อืม
งั้นก็ ดีแคมบิโอกับปาละ
กับปาลาเวซิโอ
อ้าว
ดีแคมปิโอกับเวกซิโออ่ะ
อ้าวแต่ว่า
ก็คืออันล่าง
ดีแคมบิโอกับอันโตนิโอ
แมกเนตี้นี่มันยัง ยังไม่หายังเรายังเชื่อมโยงไม่ได้นี่ ปะ
เออก็ได้ว่ะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วมึงเชื่อมโยงกันด้วยอะไรเนี่ย
ไอจอร์จิโอวาซารี ทำงานอยู่ที่ tomb ของ ไมเคิลอังเจโล
ไมเคิลแองเจโล
เขาไม่ได้เกิดในฟลอเรนซ์แต่ว่า อยู่ใน อาริโซ
จอร์จิโอวาซารีทำงานอยู่ที่ทูม
แล้วศตวรรษที่สิบหก แต่ฉันฉันมองว่ามันเชื่อมกันกับกับปีมากกว่า อันนี้มันบอกว่าบิวใน ที่มันสร้างในปีไอ้ไอ้อะไรวะ ศตวรรษที่สิบหก แต่อันนี้มันอยู่ในช่วงปีเดียวกัน
ศตวรรษที่สิบหกหมายถึงว่า
อยู่ในปีเนี่ยเขาเกิดตายในปีในช่วงศตวรรษที่สิบหก จอร์จิโอกับ กับคนนี้ กับยูฟิซี่ก็ยังหาหาหาคนเชื่อมอยู่เนี่ยก็เนี่ยใช่ไหม
อืม
เอามาแปะอยู่ตรงนี้อันนี้ลองเอามาแปะที่ดูโอโม่ดิอยู่ในกระเป๋ากางเกงเปล่า
อะไร
เนี่ย โอ้ไม่นะไม่ไม่ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เชียร์มันไม่ผ่านสักที
อืม
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอซันไอสปิริโตกับโบเนลซาชีนี่แม่งแม่งไม่เคยเห็นชื่อแม่งเลยอะ
บรูเนลสกี้ ดูดิ
อันนี้อันนี้ก็ฟอเรนอันนี้ก็ฟอเรนมันฟอเรนหมดอะมัน
ฟลอเรนซ์
มัน
He died before
มันหาว่าคำว่าฟอเรนไม่ได้แค่นั้น
ดีแคมบิโอ
เนี่ยเดี๋ยวว่าใบใบมันบอกว่าอะไรนะใครกับใครนะดูโอโมกับ กับบูซาชี
ดูโมกับ เออ ดูโมกับบรูเนลสกี้
อ้าวได้เฉยอีดอก
อ้าว
สลับแค่สองอัน เฮ้ยมึงมาเอามาให้กูดูใหม่เลย
What the fuck
คือเฮียอะไร กูงง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมเมื่อกี้แค่ดึงป้ายดูโอโมออก มันเชื่อมกันยังไงเฮีย
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอย่างแรง ไม่เข้าใจอย่างแรง
งง